สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมสยาม แอท Siam Design Hotel Pattaya นะคะ อันนี้ด้านหน้าของทางโรงแรมเลยนะคะ นี่ ติดห้างเลยจ้า มีทั้งเซ็นทรัลฝั่งด้านข้างก็บิ๊กซีนะคะ นี่บริเวณด้านหน้าของทางโรงแรมนะคะ นี่ด้านในบริเวณล็อบบี้นะคะ วันนี้เรามาวันศุกร์ คนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ข้อดีของเขาก็คือรองรับคนได้เยอะ แล้วก็เนี่ยค่ะ นั่งรอตรงฝั่งด้านในคาเฟ่ก็ได้นะคะ มีที่ให้นั่งรอเหมือนกัน อันนี้เราก็เรามาบ่ายสองนะ แต่ว่า เขาขอรอเคลียร์ห้องแป๊บหนึ่ง คนค่อนข้างเยอะ อันนี้เรามาผ่าน gift voucher จากการที่เราซื้อรถไฟฟ้านะคะ พักพักฟรีวันนี้ ถ้าถ้าเราไม่ได้ผ่าน gift voucher ก็ตกขึ้นประมาณ พันสี่ร้อยถึง พันหกร้อย แล้วแต่ห้องนะ
ดูแล้วเหรอ
ใช่ ราคาแล้วแต่โปรโมชั่นใน Agoda นะคะ ไม่แพงไม่ถึง สองพัน เราพักกัน ชั้น ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างใน วันนี้คนค่อนข้างเยอะนิดนึง เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เป็นเตียง king size ห้องก็กว้างอยู่นะคะ ตกแต่งสไตล์ สไตล์ไทยหรือเปล่า
สไตล์ modern
modern นะ
ไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียก modern นี้
อ่า นี่อ๋ออันนี้ดีนะ ที่นี่มี อ่างแยกตรงนี้ล้างมือ นี่นะคะ ตรงนี้ดีนะ มีอ่างแบบแยก แล้วก็นี่นะคะ ข้างในสุด เนี่ยค่ะ มีแยกด้วยนะคะ มีโซนอาบน้ำ
นะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพี่จะพาไปซอยนี้
นะคะ นี่ค่ะ
พัทยา
ด้านใน ห้องน้ำก็กว้างอยู่นะคะ มีที่ปิดกั้นเรียบร้อย ผ้าเช็ดตัวอย่างนี้
เห็นทะเล
ได้ ก็ชากาแฟ ในอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปดูวิว วิวห้องของเรานี่เห็นทะเลเลย
อ่าไม่เห็นมีเลย
สวยมาก มีโซนโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ทีวี ตู้เย็นเล็กนะคะ ตู้เสื้อผ้า อยู่ฝั่งไหนนะ อ่าตู้เสื้อผ้าอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ นี่ ใส่
ตอนนี้เรามาสระว่ายน้ำชั้นที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบริเวณด้านในจ้ะ ตรงนี้ก็มีบาร์ด้วยนะคะ ในบริเวณรอบๆ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย นี่ก็บริเวณชั้น ยี่สิบสี่ ค่ะ ตรงสระว่ายน้ำ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดินเข้ามาบริเวณนี้นะคะ เราจะเห็นวิวทะเลชัดเจนเลย เห็นรอบเลยนะคะ สวยมาก วิวทะเล
เดี๋ยวลงเล่นน้ำกันจ้า
วิวบริเวณรอบสระ ด้านบน สวยมาก ชั้นที่ ยี่สิบสี่ คนจะเล่นน้อยกว่านะคะ เพราะว่าชั้น ยี่สิบเจ็ด จะมี อ่า มีทั้งบาร์ มีทั้งแบบดนตรีอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะนิยมขึ้นไปชั้นด้านบน ถ้าใครแบบอยากมาเล่นอย่างเงี้ย ว่ายน้ำอย่างเงี้ย แนะนำให้มาชั้น ยี่สิบสี่ เลยค่ะ โล่งเลย แสงยามเย็นนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ สวยมาก
อันนี้ชั้น ยี่สิบสี่ ก็มีบาร์ด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อนะคะ ดูวิวด้านบนสระว่ายน้ำ
ตอนนี้เราอยู่กันชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ ด้านบนก็จะมีดีเจมาเปิดดนตรีให้เราฟังนะคะ แล้วก็มีบาร์ สั่งอาหารเครื่องดื่มได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนนะคะของชั้น ยี่สิบเจ็ด วิวด้านบนก็เห็นเมืองพัทยาชัดเจนเลยนะคะ วิวสวยมากค่ะ บรรยากาศดี
ห้องอาหารอยู่ชั้นหกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารว่ามีอะไรบ้าง เบเกอรี่มีขนมปังนะคะ ขนมปังปิ้ง
แล้วก็มีพวกแยมค่ะไว้ทากับขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะคะ ข้าวผัด มีพวกแกง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผัดเหมือนกันนะ ผัดถั่วใส่ไก่ แกงเขียวหวาน แล้วก็จะเป็นข้าวต้มจ้ะ
นี่ก็เป็นพวกน้ำดื่มน้ำส้มนะคะ นม นี่ก็เป็นขนมเหมือนกัน แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ สั่งได้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้นี่ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมู นี่ก็จะเป็นแฮม นี่เป็นมะเขือเทศ แล้วก็ถั่วขาว ถั่วขาวในซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เบคอน ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกไข่นะคะ ไข่ดาว ไข่ม้วน อะไรอย่างเงี้ย สั่งเขาทำได้
ชากาแฟสั่งเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาทำให้
นี่คืออาหารที่เรานำมานะคะ
ค่ะ เรากิน เป็นข้าวผัด แฮมเฮิมไส้กรอกไข่ดาว แฮมนี้ดูน่ากินดี อืมอร่อยไม่เค็มมาก
รสชาติอาหารของทางโรงแรมเป็นไงบ้างคะ
ดีครับ กลางๆไม่เค็ม อืม ไส้กรอกก็ใช้ได้
ค่ะ จบคลิปกันไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ที่พักโรงแรมสยาม แอท สยาม โฮเทล พัทยานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย